ผลกระทบของการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับว่าส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับต่อการแข่งขันโดยเฉพาะยิ่งเลยต่ออุตสาหกรรมการส่งออกของบ้านเรานะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือว่าสรทหรือว่าสภาผู้ส่งออกคุณธนากรเกษตรสุวรรณคุณธนากรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทย์สวัสดีครับคุณเมย์
ค่ะ คุณธนากรคะในมุมของสภาผู้ส่งออกเรามีมุมมองหรือว่าประเมินผลกระทบยังไงต่อตัวของค่าเงินบาทบ้านเรานะคะ ที่ก็แข็งค่ามากสุดในรอบ สี่ ปี แล้วก็แข็งค่าแบบรวดเร็วแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ ทางสรทนะครับประเมินนะครับแล้วก็ เห็นภาพของ การกระตุกของค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ย ต้องบอกว่ามากกว่าปกติมากๆนะครับ ซึ่งผมว่าเข้าใจว่าหลายคนคงคาดการณ์แล้วนะครับว่ามันเกิดจากการขายพันธบัตร รัฐบาลสหรัฐค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้วเงินย้ายเข้ามาที่บ้านเรานะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ การที่นักลงทุน บ้านเราเองเนี่ยนะฮะ ใช้เงินบาทซื้อทองคำเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเท่าเท่ากับว่า ใช้เงินบาทซื้อเงินเหรียญไปเพราะเงินเหรียญก็ยังคงค้างอยู่ในประเทศเรานะฮะ ขณะเดียวกันประเทศไทยต่อเนื่องณในช่วงที่ต้องบอกว่า เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลข surplus ของการ ส่งออกเนี่ยสูงมากทีเดียวนะครับ ก็เลยทำให้โดยรวมๆเนี่ยทำให้ค่าเงินบาท แข็งค่าขึ้นมากผลกระทบที่ชัดเจนที่เราเห็นนะฮะก็คือการที่ ยอด ขายเอาแบบชัดมากๆก็คือยอดขายเนี่ยเรากระตุกทันทีเพราะว่า พออัตราการเปลี่ยนในช่วงเปลี่ยนระหว่าง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันมีผลทันทีว่ายอดขายเราหายไป ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะขณะเดียวกันถ้าเกิด ผู้ส่งออกเนี่ยฮะใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นหลัก นะครับปัญหาก็จะกระทบโดยตรงว่า ผลประกอบการในเชิงของกำไรสุทธิเนี่ยจะหายไปเช่นเดียวกันนะฮะกระทบเยอะมากครับต้องบอกว่าเยอะมากๆครับฮะ
ครับคุณธนากรครับทีนี้อุตสาหกรรมบ้านเรานะฮะแล้วก็ผู้ส่งออกมีหลาย sector ด้วยกัน sector ไหนบ้างครับที่โดนหางเลขเข้าไปเต็มๆจากการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทและตอนนี้เนี่ยเตรียมการในการที่จะรับมือท่ามกลางเงินบาทแข็งแบบนี้ยังไงบ้างครับ
โอ้ ถ้า sector ที่ชัดเจนนะครับคือ sector ที่มี margin ค่อนข้างต่ำนะครับ
อ๋อฮะ
อันนี้จะโดนหนักมากนะครับเช่นอุตสาหกรรมชิ้นส่วนนะครับยานยนต์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ margin ต่ำมากๆเพราะนั้นเนี่ยค่าเงินบาทที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยกระทบทันที สินค้าเกษตร margin ก็ต่ำนะครับอาหารแปรรูป margin ก็ไม่มากนะครับ พวกนี้จะเสียหายหมดนะฮะแค่นั้นไม่พอเนี่ยถ้าภาวะการแข็งค่าเงินบาทยังค้างอยู่เนี่ยฮะเรามีความเชื่อว่า แม้แต่การท่องเที่ยวนะครับคนที่ไปเที่ยวบ้านเราเนี่ยเงินบาทแข็งค่าขนาดนี้เนี่ยฮะเขาเขาคงจะรู้สึกว่าค่าบริการค่าตั๋วเครื่องบินในบ้านเราที่บินไปบินมาทั้งหลายเนี่ยจะขึ้นทั้งหมดนะฮะหนักสุดนะฮะที่ผมเห็นและเป็นห่วงก็คือ เอส เอ็ม อี นะครับเพราะ เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ได้มีการ hedging เหมือนบริษัทขนาดกลางและบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถ hedging ได้ถึงหกเดือนนะครับก็สามารถที่จะแบกรับความเสี่ยงในช่วงหกเดือนในช่วงที่มันสวิงจนกระทั่งมันลงตัวครับ
ค่ะ
ก็ห่วง <laughs> ห่วงครับ
ค่ะ เอ่อ เรามีข้อเสนอยังไงบ้างคะต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทั้งรัฐบาล แบงก์ชาติในการที่จะบริหารจัดการแล้วก็มาดูแลค่าเงินบาทตรงนี้ค่ะ
คือผม เอ่อเราคาดการณ์นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นภาวะเฉพาะหน้า
อืม
เท่านั้นเราคิดยังไงกันนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมันมีการตื่นตัวเรื่องของทองคำเข้ามาซื้อเยอะมากทำให้เงินบาทมันหายไปเงินเหรียญเข้ามานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลที่มีคนขายเยอะมากแล้วมันเข้ามานะครับผมคงต้องขออนุญาตแนะนำนะครับทางทางแบงก์ชาติเราเนี่ยจะต้องเข้ามา intervene นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันผิดปกตินะครับแล้วมันเข้าใจว่าเป็นเพียงช่วงสั้นถ้าเกิดรัฐบาลไม่เข้ามาช่วยเนี่ยนะฮะมันจะเกิดผลกระทบสำหรับอุตสาหกรรมไซส์ขนาดเล็กทั้งหลายเนี่ยจะไม่สามารถจะทนได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาช่วยนะครับอันที่ทำได้คืออาจจะต้องส่งสัญญาณ Market Guidance ออกไปบ้างว่าเราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่คือมันเป็นการที่ทางชาติต้องช่วยในการสร้างความเชื่อมั่นไม่คนกลัวนะฮะแล้วก็เข้ามาวุ่นวายกับการซื้อเงินขายเงินกันมากเกินไปนะครับอีกอันที่อยากให้ทางฝ่ายรัฐบาลนะครับเมื่อกี้เป็นเรื่องของแบงก์ชาติรัฐบาลต้องช่วยดูว่าในเรื่องของกรมสรรพากรนะครับการเร่งคืน แวต นะครับของคนส่งออกทั้งหลายเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะช้ามากกว่าปกตินะครับถ้าสามารถช่วยได้ให้เร่งการคืน แวต นี้จะทำให้เงินหมุนเวียนเขาดีขึ้นนะครับอันหนึ่งที่อาจจะต้องช่วยนะครับก็คือว่า เอส เอ็ม อี รายเล็กเนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัดในการทำเรื่องของ hedging fund นะฮะจะต้อง educate นะฮะโดยเร็วนะครับว่าอยู่แทบจะไม่มีทางเลือกถ้ามันสวิงอย่างนี้เนี่ยอยู่ต้องเข้ามาศึกษาเรื่อง hedging กันนะฮะแล้วก็แบงก์ของภาครัฐนะครับ Exim Bank เนี่ยซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยดูครับว่าจะจะดูผู้ส่งออกรายไหนบ้างที่มีปัญหาเหล่านี้แล้วก็ต้องเข้ามาช่วย step in แนะนำเขาว่าต้องมาทำเรื่องพวกนี้กันครับ
ครับคุณธนากรครับนอกจากเรื่องของการแข็งค่าขึ้นของเงินบาทแล้วเนี่ยนะครับยังมีมิติอื่นใดบ้างครับที่ทางด้านของสรทมีความวิตกว่าอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติมนะครับของการส่งออกในช่วงเวลาแบบนี้ครับ
คือผมเข้าใจว่าอันนี้กำลังบอกว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดค่าเงินมันแกว่งเนี่ยนะฮะแล้วเราจะเสียหายเนี่ยนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ย ทางภาคผู้ผลิตทั้งหลายแล้วก็เป็นผู้ที่หาสิ่งของไปส่งออกหรือผลิตเพื่อส่งออกทั้งหลายเนี่ยนะฮะต้องกลับมาดูเรื่องของการสร้าง value added ให้กับตัว product เรามากขึ้นนะครับการทำเรื่อง branding การทำ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยผมว่ากลับกลายเป็นเรื่องที่ต้องคิดกันมากๆว่า นอกจากการเป็น โอ เอ็ม ในการขายของง่ายๆแล้วเนี่ยการเอาสินค้าแบรนด์มาเล่นก็ดีหรือตัวเองสร้างแบรนด์ตัวเองก็ดีเนี่ยกับการให้ความมั่นคงของของธุรกิจตัวเอง จะดีขึ้นนะครับ มันคงต้องทำเรื่องนี้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดสามารถ เข้าไปดูเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับว่าจะทำยังไงดีถึงจะเริ่มเพิ่มตัว margin กำไรส่วนเกินเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับเพราะว่าเงินบาทสวิงการค้ามีการแข่งขันมากขึ้น ถ้า Product ของเราเนี่ยไม่มี unique ในการแข่งขันนี่นะฮะ เราก็ต้องถูกเทียบนะฮะและบางครั้งบางคราวเนี่ยการบริหารค่าเงินของแต่ละประเทศเนี่ยบางประเทศบริหารเก่งกว่าไม่เก่งกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดผลนะครับเพราะว่ามันจะสวิง แล้วก็ยิ่งเพราะสินค้าที่มันเป็นสินค้าที่เป็นเรียกว่าซื้อจากไหนก็ได้เนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยจะมีการสวิงเยอะมากคือทางผู้ประกอบการไทยทั้งหลายเนี่ยต้องกลับมาดูตัวเองสำรวจตัวเองมากๆนะฮะว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองมี value added เพิ่มขึ้นต้องทำทุกอย่างครับ
ครับ
ค่ะ ในตอนนี้ทางสภาผู้ส่งออกเองมีข้อเสนอแนะเร่งด่วนอย่างไรบ้างกับเรื่องของเศรษฐกิจณปัจจุบันหรือว่าในมุมของสถานการณ์การส่งออกด้วยนะคะกับรัฐบาลชุดนี้ค่ะ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา เรามองภาพของ รัฐบาลปัจจุบันนะฮะซึ่งเข้าใจว่าหน้าตาของท่านรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยออกมาพอสมควรแล้วนะครับ เรามีความมั่นใจขึ้นนะครับต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ว่า รัฐมนตรีหลายๆท่านที่ถูกเรียนเชิญเข้ามาเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมากนะครับ ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยโฟกัสว่าคราวนี้ประเทศต้องการอะไรเนี่ยนะฮะ ต้องช่วยกันทำนะฮะถ้าเกิดผมจะขอให้ความเห็นนะครับก็คือเรื่องของการส่งสัญญาณความเชื่อมั่น นะว่า โครงการต่างๆ ที่มันดีอยู่แล้วนะครับเอ่อเราจะผลักดันต่อรัฐบาลชุดใหม่จะผลักดันต่อนะครับ ในอย่างเงี้ยอนุทินเนี่ยเอาเรื่องของการช่วยกันคนละครึ่งแม้แต่คนเสียภาษีจะช่วยหกสิบไม่เสียภาษีช่วยสี่สิบอะไรก็แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันส่งสัญญาณชัดว่ากำลังจะเข้ามาช่วยนะฮะอันที่สองคือเรื่องของการที่บอกว่า โครงการอะไรเนี่ยที่รัฐบาลชุดเดิมเนี่ยอาจจะคิดริเริ่มแล้วกำลังเตรียมจะทำเนี่ยถ้ามันไม่ได้สร้างผลผลิตที่ชัดเจนนะครับ หรืออาจจะมีผลเสียมากกว่าผลดีเนี่ยผมว่าทบทวนโดยเร็วแล้วก็ต้องประกาศจุดยืนชัดเจนว่า โครงการที่ใช้เงินมากๆเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่ง ขออนุญาต drop ทิ้งเลยนะฮะให้มันชัดออกมาว่าเราจะไม่เอาเงินงบประมาณของประเทศเนี่ยไปใช้กับโครงการที่ไม่ชัดเจนและไม่ดีกับประเทศระยะสั้นกลางยาวนะครับ แล้วก็ชูธง มิติของโครงการที่คิดว่าดีจริงๆชัดจริงออกมาให้เห็นกัน นะครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่า เรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นเรื่องความโปร่งใสในการจัดการนะครับ ผมก็จะว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยบอกประกาศว่าจะมีระยะเวลาการทำงานจริงๆเนี่ยสี่เดือน อาจจะมีการรักษาการอีกสักสี่เดือน
อืมอืม
นะฮะสี่บวกสี่เนี่ยผมว่ามันก็มีนัยยะพอสมควรนะว่าเอ๊ะมันจะทำยังไง ให้ประชาชนทุกภาคส่วนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยจะมาดูเรื่องความโปร่งใส ครับจะ anti corruption กันนะครับบอก อยากจะบอกให้บอกประกาศทั้งโลกนะครับประเทศไทยเนี่ยจะลดละเลิกเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นการส่งสัญญาณออกไปว่าเราอยากจะให้ประเทศชาตินี้เนี่ยแข็งแรงนะครับและผู้ลงทุนทั้งหลายทั้งในประเทศก็ดีทั้งต่างประเทศก็ดีเนี่ยท่านจะไม่เจอปัญหาเรื่องของต้นทุนเหล่านี้ซึ่งเป็นต้นทุนแฝงนะครับอันนี้ผมว่าเป็นการที่ส่งสัญญาณในช่วงเวลาสั้นๆนะฮะ
ครับ
อาจจะช่วยได้จริงๆครับอาจ
ครับ
ค่ะ
จะช่วยได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณธนากรขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เรื่องค่าเงินบาทแข็งชัดเจนนะครับแบงก์ชาติอยากให้เข้ามาช่วยดูแลเดี๋ยวก็จะมีผู้ว่าท่านใหม่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นภาครัฐเองนะครับเรื่องของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นด้วยแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ฝากเอาไว้นี่อันนี้ตรงไปที่กรมสรรพากรเลยการคืนแวตสำหรับตัวผู้ส่งออกด้วยนะครับในขณะเดียวกันผู้ประกอบการเองก็มีหน้าที่ขายแต่
อืม ค่ะ ค่ะ
commodity เขาก็เลือกที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีมูลค่าเพิ่มเขาก็จะต้องมาเลือกเราเท่านั้นนอกเหนือไปจากนี้นะครับเรื่องการจัดลำดับความสำคัญของการใช้งบประมาณและการสร้างความโปร่งใสเพราะค่าไม่โปร่งใสต้นทุนธุรกิจสูงทำธุรกิจไปแล้วเสียอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สรทเขาฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ ไอ แย่งงานคนไทย เราจะอยู่รอดหรือถูกทิ้ง นักท่องเที่ยวหายรายได้หด ไทยจะถูกเพื่อนบ้านแซง โลกแบ่งขั้วบีบให้เลือกข้าง ไทยจะยืนตรงไหนถึงได้เปรียบ The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก อูเวม อุกปอง ผู้นำด้าน Cloud Infrastructure ใหญ่ที่สุดในโลกจาก เอ ดับเบิลยู เอส ยู่เฉียงโจว สตาร์ทอัพ Black Lake Technology ผู้ปฏิวัติโรงงานจีนกว่า สามหมื่นสองพัน แห่ง รวมถึง Tesla และ L'Oreal ดรคาโดโซ หนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลด้าน Medical เอ ไอ ระดับโลก ผู้ร่วมก่อตั้ง Monai Open Source เอ ไอ Framework การแพทย์ที่ถูกใช้จริงในโรงพยาบาลทั่วโลก เจฟฟรีย์ แซก นักเศรษฐศาสตร์และที่ปรึกษาพิเศษ ยู เอ็น บนเวทีโลก เขาจะมาชี้ตำแหน่งที่ไทยควรยืนในศึกสหรัฐจีน ไบรอันหยาง partner จาก บี ไอ จี ที่ทำงานร่วมกับ บิยักอิงเคล สถาปนิกระดับโลก ผู้อยู่เบื้องหลังแลนด์มาร์คทั่วเอเชีย เมลินดา กูด ผู้นำทีม World Bank ที่สร้าง roadmap การเติบโตให้หลายภูมิภาค นิกเกเอเชียครับ ครั้งแรกของสื่อเศรษฐกิจญี่ปุ่น จะมาจับมือกับ The Standard กับ Special Session เปิดมุมมองว่าเราควรร่วมมือกันอย่างไร เพื่อให้ยืนเหนือเกมภูมิรัฐศาสตร์เอเชียครับ ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย รับ Next Frontier Playbook รายอุตสาหกรรม สร้างเครือข่ายผู้นำเพื่อเปลี่ยนอนาคตประเทศ บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event
ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ